หลานม่า เข้าฉายที่จีนเพียง2วันก็กวาดรายได้ไปกว่า100ล้านบาทแล้ว โดยที่ประเทศจีนจะมีโควต้าให้หนังต่างประเทศที่จะมีสิทธิ์ฉายที่จีนเพียงปีละ 34 เรื่องเท่านั้น และต้องผ่านการอนุมัติและเซ็นเซอร์ก่อน แต่หนังหลานม่าก็ได้รับสิทธิ์ในการเข้าฉายเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม และหลังจากเข้าฉายเพียง2วันก็กวาดรายได้ไปกว่า 20 กว่าล้านหยวน หรือ 100 กว่าล้านบาทเลยทีเดียว ติดอันดับ 6 บ็อกซ์ออฟฟิศประจำวัน มีรอบฉายรวมกว่า 50,000 รอบ ได้เรตติ้งอยู่ที่ 9.7 และมีผู้ชมสะสม 530,000 คน ซึ่งได้รับคำชมและรีวิวที่ดีจากผู้ชมมากมาย เช่นผู้ชมจากกวางสีกลุ่มนี้ หลังจากดูหนังแล้วก็ชูป้ายอยากให้บิวกิ้นไปเปิดคอนเสิร์ตที่นั่น หรือคำชมเชยหลังดูหนังจบจากนักแสดงอาวุโสของจีนที่มีต่อบิวกิ้นว่าบิวกิ้นเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆ
真好书，据说这个男孩是泰国这个大明星，
对，泰国顶流，
顶流相当于咱们的那个谁，
易烊千玺。
易烊千玺，
对，
很会演戏，这个一个帅小伙哈，
是，
他真会演戏，
演的真很细腻。
啊，对了，而且他那种变化吧，他没有表演痕迹。哎呀，易烊千玺这一类那就是最好的演员，确实是。
老师再见。
再见，孩子们。
姥姥的外孙来看看，这是一部泰国电影，
ส่วนชาวจีนท่านนี้หลังจากดูหนังแล้วก็ได้รีวิวชื่นชมว่า
但是它讲的是一个中国的华裔的泰国人家庭，和它里面的很多
หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนจีนแต้จิ๋วในไทยครึ่งแรกของหนังก็คล้ายหนังทั่วๆไป
民俗跟我们都是一样的，过情人节、过春节，说潮汕话啊，但是然后老人说的是潮汕话。这个片子现在在豆瓣上的评分已经从8 点几分到了9 点多，
ดำเนินไปเรื่อยๆฉากสวยงามดนตรีเบาๆ และเสียงเปียโนก็ค่อยๆดันอารมณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ
是那种特别淡淡的风格，有点像日本的很多这样的电影，
ไม่คิดว่าคนไทยจะสร้างหนังได้ดีขนาดนี้เขานำปัญหามากมายในสังคมของครอบครัวในเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
长镜头、空镜头，细细的、静静的、娓娓道来的如画的风景，淡淡的音乐，啊，钢琴仿佛在推进着情绪，啊，配乐非常像朴实然后
ไม่ว่าจะปัญหาพ่อแม่ลูกปัญหาผู้สูงอายุปัญหาการรักลูกชายลูกสาว
我没想到泰国也能拍这样的风格的电影，而且拍得非常好，他把
ปัญหาขัดแย้งต่างๆมาเล่าเรื่องให้ฟังใน
东亚、东南亚家庭社会中的很多问题啊，亲子问题、空巢老人的问题、重男轻女的问题啊，然后代际传的问题、家庭里面的
2 ชั่วโมง และถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างจริงใจมากปัญหาเหล่านี้เราพบได้ในชีวิตประจำวันซึ่งละเอียดอ่อนและเราอาจไม่รู้ตัวซึ่งเป็นเรื่องจริงมากและจะโดนใจคนจีนมากๆ
很多问题，都在这2个小时里面淡淡的讲出来。他表达情绪极其克制，就像是
ซึ่งปัญหาทุกอย่างเราต่างเคยเผชิญทั้งสิ้น
身边有个老人拉着你的手在给你讲故事一样。但中国人感同身受的作品，
ช่วงท้ายเขาก็เชิญชวนให้คนจีนมาดูเพราะคนจีนก็จะรู้สึกแบบเดียวกับในหนังเรื่องนี้
令人惊叹，令人汗颜。这个片子是泰国今年的票房冠军，在国内的口碑也非常的好，大家有时间买票去看一看吧。